ดูเนี่ยมันมีอะไรที่เราไม่รู้อีกต้องเยอะก็เลยกลับไปอบรมรอบสองกับ กับกับพี่ที่อีกจังหวัดหนึ่งปรากฏว่าไปครั้งนั้นเราไปคนเดียวโดยที่ไม่มีลูกน้องไป แล้วมันทำให้เรา สนใจมากขึ้นพอสนใจมากขึ้นเนี่ยพอมันกลับมาแล้วเราก็มาลองทำดูค่ะ พอมาลองทำเนี่ยพอเราเป็นเป็นเป็นหัวหน้าเขา แล้วเราลองมาทำให้เป็นก่อนแล้วถึงจะไปสอนลูกน้องคือเปลี่ยนความคิดเนี่ยค่ะเปลี่ยนความคิดจากรอความหวังจากลูกน้อง มาเป็นหัวหน้า ลองทำให้เป็นแล้วไปสอนลูกน้อง แค่แค่เปลี่ยนความคิดเท่านั้นนะคะมันก็ทำให้เรามีความตั้งใจมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คอมพิวเตอร์ที่สำนักงานนะคะมีไม่กี่เครื่อง แล้วที่สำคัญคือระบบอินเทอร์เน็ตแย่มาก พอเราเปิดไปบางครั้งอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ ก็ต้องนั่งทำสมาธิกับมันว่าเมื่อไหร่มันจะติดนี่นี่นี่ปัญหาคือที่ที่ระบบใช่ไหมคะ แล้วพอ พอระบบเราดีขึ้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่กรมเออทางท่านผอ.ก็กำลัง ปรับปรุงระบบของท่านเหมือนกันบางครั้งเปิดเปิดไปแล้วปรากฏว่า ของท่านก็ยังไม่ยังไม่ได้ติดง่ายๆแต่ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำแล้วอ่ะคือเหมือนมันมีไฟแล้วอะค่ะเราก็เลยพยายามถึงไม่ว่าจะระบบมันจะล่ม หรือว่าเน็ตใช้งานไม่ได้แต่เราก็จะลองทำดูปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประมาณเดือนตุลาพองบประมาณผ่านก็ลองทำดูก็คือคีย์งบประมาณเข้าไปก่อนเหมือนกับที่ท่านผอ.กำลังสอนตอนนี้ค่ะ พองบประมาณเสร็จก็ลองทำจัดทำฎีกา แล้วพี่ทำฎีกาเงินเดือนเนี่ยต้องบอกเลยฎีกาเงินเดือนจริงแล้วมันมันเหมือนยากมากแต่พอทำจริงๆถ้าบุคลากรท่านไม่เยอะนะคะท่านจะทำได้ง่ายกว่าที่ที่เขามีบุคลากรเยอะเพราะว่าสมมติเราเป็นเทศบาลตำบลเรามีแค่เจ็ดสิบคนอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้ใช้เวลาในการคีย์ข้อมูล เยอะเท่ากับเทศบาลเมืองหรือว่าเทศบาลนครใช่ไหมคะ ตอนแรกฎีกาเงินเดือนพี่เริ่มต้นทำตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประสบความสำเร็จ เดือนมีนาคม พี่ใช้เวลาทำ ทำอยู่นั่นแหละทำมันมันผิดตรงไหนแก้ตรงไหนก็ปริ้นออกมาดูตลอดแล้วพี่ทำงบมือ กับงบทางระบบบัญชีคอมพิวเตอร์เนี่ยพี่เริ่มทำตั้งแต่เดือนธันวา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พี่มาทำงบมือกับคอมพิวเตอร์ตรงกัน ประมาณเดือนมีนาคมพร้อมกับที่ทำฎีกาเงินเดือนได้ มันไม่ใช่เรื่องว่าเราจะได้มันมาง่ายๆนะคะคือคือเราแต่ระยะเวลาที่เราใส่ใจกับมันจริงๆเนี่ย ประมาณสามเดือนเต็มๆเช้าขึ้นมาพี่มานั่งเปิดคอมดูว่างบประมาณงบทดลองกับงบมือเราเนี่ย มันตรงกันหรือยังที่เราทำมือเพราะนั้นถ้างบคุณตรงเป็นปัจจุบัน งบ ใน ไลน์แอดของคุณก็จะตรงเพราะนั้นวันไหนที่มันตรงกันทุกยอดไม่ว่าจะเป็นยอดเงินฝากธนาคาร ยอดของรายจ่ายยอดของรายรับวันนั้นเป็นวันที่คุณประสบความสำเร็จเกินครึ่งแล้วค่ะไอ้ตัวอื่นเป็นเรื่องของเงินแล้วฝากหรืออะไรเดี๋ยวมันจะปรับปรุงได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคน ท้อถอยกับมันแล้วก็คิดว่ามันมันคิดว่าท่านหัวหน้าแล้วก็พนักงานกองคลังทุกคนมีศักยภาพอะค่ะ คิดว่าอย่างขนาดพี่ไม่ได้เก่งบัญชีเลยแต่พี่ก็ทำได้พอดีมาวันนี้ที่มาเนี่ยก็คือมาให้ท่านผอ.เปิดดูว่าเราทำได้แค่ไหนแล้วท่านบอกว่าทำได้แล้วก็ก็ดีใจมากตลอดเวลาเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ลองพยายามมาแล้ววันนี้ท่านผอ.บอกว่าทำได้แล้วเป็นวันที่ดีใจมากเลยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเราต้องสู้ต่อไปนะคะ บางครั้งเราอาจจะเจออุปสรรคแต่ว่าถ้าใจเราสู้มัน มันทำได้อะ มันถ้าเราเรากลับเราลองไปดูหนังสือที่ท่านให้เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยหนังสือของท่านเนี่ยแรกๆเปิดจะไม่ค่อยอยากเหมือนเหมือนมันยากแต่พอคุณเปิดมันทุกวันน่ะมันจะง่ายมากอ่ะเพราะว่ามันจะมีทุกขั้นตอนให้เราเลยอ่ะ ลองย้อนนึกกลับไปถึงหนังสือเล่มสีฟ้าค่ะที่ทำได้เพราะว่าหนังสือเล่มสีฟ้านั้นนะคะเพราะบางครั้งเราดูจากหน้าจออย่างเดียวเราจะยังไม่ไม่เข้าใจแต่พอเราไปอ่านหนังสือซ้ำเนี่ยขั้นตอนมันจะเป็นตามนั้นเลย หยิบหยิบหนังสือที่ท่านให้มาลองลองเปิดดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าท่านบอกไว้ละเอียดมาก ส่วนในเรื่องของถ้าท่านพื้นฐานท่านได้ในเรื่องของเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ตอนนี้หรือว่าเงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์เดี๋ยวมันจะเป็น step ของมันมาเพราะว่าเราได้เปิดทุกคอลัมน์เปิดทุกอันนะคะ เราจะเปิดทุกอันที่เขาให้เราเปิดได้เปิดไปดูก่อนถ้ายังไม่กล้าทำเปิดว่าเขาอยากจะให้เราคีย์ข้อมูลอะไรเข้าไป แล้วก็ลองดูว่าถ้าเราคีย์ข้อเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ถูกต้องท่านก็จะมีช่องให้เรายกเลิก แล้วบางครั้งถ้าเราคีย์ข้อมูลไปแล้วข้อมูลนั้นมันไม่สมบูรณ์ หน้าจอมันก็จะไม่ไป ใช่มันก็จะไม่มันก็จะไม่ไปขั้นตอนต่อไป สมมุติว่าถ้าท่านทำรายงานขอซื้อขอจ้างตอนนี้ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะถ้าท่านทำรายงานขอซื้อขอจ้าง ปรากฏว่าท่านยังไม่ในตำแหน่งผอ.ยังไม่ได้อนุมัติ รายงานขอซื้อขอจ้างฉบับนี้มันก็จะไปทำสัญญาต่อไม่ได้มันก็จะต้องทำให้เราย้อนกลับไปดูว่าเรายังไม่ได้ทำอะไร
แสดงว่ายัง
ท่านมาอย่างไง มาขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามยังไงเวลาที่จะกลับไปแก้ไขท่านก็ย้อนกลับไปขั้นตอนที่สามสองหนึ่งตรงนั้นมันก็จะแก้ไขได้
สามยังค้าง
แล้วจากการที่เราไม่ค่อยรู้ว่าบัญชีท้องถิ่น
สามยังค้างอยู่
มันมีบัญชีอะไรบ้าง
ยกเลิก
เราก็จะได้รู้เพิ่มมากขึ้น
ยกเลิกแล้ว
แล้วทุกวันนี้ที่ทำงานนะคะก็จะเล่าประสบการณ์ว่าเวลาอยากรู้ข้อมูลเงินคงเหลือ
ยกเลิกแล้วไง รู้ว่ามันยังอยู่เลยเนี่ย
เอองบประมาณคงเหลือ ก็ไม่ต้องไม่ต้องมาเปิดการ์ดรายจ่ายแล้วค่ะก็คือเปิดจากหน้าจอ เพราะว่าท่านตั้งงบประมาณไว้แสนหนึ่งท่านใช้ไปสองหมื่นสมมุตินะคะค่าวัสดุสำนักงาน
ตัวนี้ตัวเดียว
ท่านไม่ต้องมานั่งตัดการ์ดค่ะเพราะว่างบประมาณคงเหลือของเรามันจะตัดการ์ดให้เราว่ายอดคงเหลือกับยอดใช้ไปเท่าไหร่
เนี่ยเหรอ
เพราะงั้นทะเบียนรายจ่ายจะไม่ยุ่งยากเลยนะคะถ้าถ้าคนไหนที่แบบว่ารายจ่ายเยอะๆแล้วมานั่งตัดการ์ดรายจ่ายบางคนเนี่ยบางที่ต้องจ้าง หรือว่าให้พนักงานนั่งตัดการ์ดรายจ่าย ตำแหน่งเดียวเลยต้องนั่งตัดการ์ดทั้งวันนะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะทุกอันมันจะบอกเราเลยว่า เออเงินเหลือเท่าไหร่แล้วแต่ละกองแต่ละฝ่ายก็ตรวจสอบเราได้
เนี่ยทำดี
ว่าตอนนี้กองช่างใช้เงินไปเท่าไหร่ ใช้ค่าวัสดุไปเท่าไหร่ใช้ค่าใช้สอยไปเท่าไหร่
ดูน้องสามสี่
คือไม่ต้องมา
ห้าหก
มานั่งแบบมาเถียงกันหรือว่าอะไรเลยค่ะปิ้นปิ้นให้เขาไปดูเลยแต่ละกองแต่ละแผนงานว่าตอนนี้เขาขับเคลื่อนงานอะไรไปแล้วมั่งอะไรยังไม่ได้ดำเนินการ
ห้าหกซ้ำ ห้าอยู่ไหนห้าอยู่นี่ยกเลิกไปแล้ว
เรารับรายรับตอนนี้ณปัจจุบันรับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่
หกก็ยกเลิกไปเลย
เพราะฉะนั้นมันจะรู้สถานะการเงินของเรา อย่างเทศบาลตำบลวังม่วงนะคะตอนนี้ สมมตินะคะเพราะว่าไม่ได้ดูว่าท่านเปิดหน้าจอไว้ให้
แพร่ระบาด
ตอนนี้รายรับตั้งตั้งประมาณการรายจ่ายไปที่สามสิบสองล้านใช่ไหมคะตอนนี้ใช้งบประมาณไปทั้งหมดสิบเจ็ดล้าน งบกลางใช้ไปเท่าไหร่บุคลากรเท่าไหร่ เห็นไหมคะเราจะมีเงินที่จะพอทำโครงการ รายรับ ตั้งรับไว้สามสิบสองล้านใช่ไหมคะตอนนี้รับทั้งหมดยี่สิบห้าล้านรับเงินอุดหนุนระบบวัตถุประสงค์สามล้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้อมูลมันก็จะเป็นปัจจุบัน แล้วเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต เพราะนั้นเราจะเปิดข้อข้อมูลดูที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนั่งทำงานตรงไหนก็ได้ถ้าเรามีเน็ตเพราะเอออย่าง วันนี้นะคะเมื่อเช้านี้มาอบรมปรากฏว่าจ่ายเช็คไปสองฉบับก็มานั่งตัดเช็คตัดจ่ายเช็คที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีเช็คที่ยังไม่ได้จ่ายเพราะตอนนี้เป็นเรื่องของเงินเดือนทำเงินเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่จะต้องนำเงินเดือนส่งธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีรายชื่อของทุกคนที่รับเงินเดือน สมมติว่าเจ็ดเอ่อตอนนี้ของเราก็คือ ทั้งหมด เจ็ดเจ็ดสิบรายใช่ไหมคะเราจ่ายเงินเดือนเข้าธนาคาร ใช่ค่ะฎีกาฎีกาเงินเดือนจะเป็นฎีกาเดียว ทุกกองทุกแผนงานจะอยู่กับเราหมดผอ.คลังมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องของฎีกาเงินเดือนจะไม่มีฎีกาเงินเดือน เออแต่ละกองแต่ละฝ่ายแล้วนะคะผอ.คลังในฝ่ายคลังจะเป็นคนหน้าที่ดูแลเรื่องการตัดจ่าย เงินเดือนแล้วก็ทำฎีกาเงินเดือน แต่ว่าฝ่ายบุคลากรจะมีหน้าที่ส่งเอกสารคำสั่งว่าใครได้เลื่อนขั้นใครได้เลื่อนระดับมาที่กองคลังแล้วกองคลังจะมีหน้าที่ปรับปรุงว่าเดือนนี้มีใครได้รับเงินตกเบิกเดือนนี้จ่ายหนี้สหกรณ์เท่าไหร่จะเป็นคนที่จะมีพนักงานคนหนึ่งในกองคลังเป็นคนแก้ไขระบบ นะคะก็คือจะเข้าไปที่ ทุกเดือนของเรานะคะก็จะเข้าไปที่ เนี่ยค่ะผู้รับเงินเดือน แล้วก็สมมติว่าเราต้องการเข้าที่งานบริหารทั่วไปใช่ไหมคะ ทุกเดือนนะคะจะต้องเข้ามาที่การแก้ไข เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีเงินเดือนเท่าไหร่ถ้าเขาต้องปรับปรุงเงินเดือนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกองคลังรับผิดชอบเงินเดือนก็จะต้องเข้าไปปรับปรุงตรงนี้ของเขานะคะแล้วก็เขาได้รับเงินเพิ่มเท่าไหร่แล้วเขาได้รับสิทธิอะไรบ้าง แล้วในส่วนตรงนี้ค่ะเขามีหนี้สินอะไรบ้างเราก็ต้องไปตั้งให้เขาแล้วมันก็จะกลับมาที่พอเราบันทึกเสร็จใช่ไหมคะ สมมติว่าทั้งเดือนเนี่ยเราจะมีพนักงานเจ็ดสิบท่านเงี้ยเราก็เข้าไปปรับปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกแล้วเราเดี๋ยวขั้นตอนเงินเดือนเดี๋ยวท่านคงจะอธิบายให้ฟังว่าถ้าทำหนึ่งฉบับเนี่ยทำได้อย่างไรนะคะแต่ว่ามันจะสะดวกสบายมากเวลาที่เราจะมองว่าคนนี้รับเงินเดือนเท่านี้รับเงินเพิ่มอะไรบ้างแล้วก็ตัดจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วเราก็จะมีเงินยอดนั้นส่งธนาคารก็จะสะดวกมากเลยอะค่ะก็เลยอยากจะให้กำลังใจทุกเอ่อท่านผอ.คลังทุกท่านแล้วก็น้องๆที่อยู่ในกองคลังทุกท่านนะคะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วเราก็สู้ต่อไปเพราะว่า ถ้าท่านทำด้วยระบบนี้ได้ ท่านไม่ต้องมีเอกสารหัวฟูท่านมีพนักงานในกองสามสี่คนท่านก็ทำงานสำเร็จนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์